เรามาดื่มกาแฟด้วยกันนะครับ กาแฟโมโรยะนะครับ กาแฟที่ ทำมาจากผัก โมโรยะหรือผัก พระราชา นะครับ เป็นกาแฟ ชั้นดีนะครับนะฉีกชง ดื่ม นะครับ นะ คนที่ไม่ค่อยถ่ายนะครับนะไม่ค่อยถ่ายนะครับ นะทานดี นะครับ ดื่มแล้วหลับ สบาย นะครับดื่มแล้วหลับสบายเลยนะครับสำหรับกาแฟโมโรยะเป็นกาแฟ ชั้นดีนะครับผสมผักโมโรยะที่เขาเรียกว่าผักพระราชา มีสารอาหาร มากมาย นะครับต่อต้านอนุมูลอิสระ นะครับต้านมะเร็งต้านเบาหวานสลายไขมัน นะครับความดัน สูงต่ำนะครับ อันนี้ ช่วยได้นะครับ นะลองทานดูนะครับนะกาแฟโมโรยะของบริษัท ไลท์กรุ๊ป นะครับ ลองทานดูนะครับ อร่อยครับนะลองทานดูนะครับ จะข้นหน่อยนะครับนะในเมื่อ ดื่มแล้วนะครับดื่มน้ำตาม สักสองแก้วนะครับเพราะว่าของเราเป็น สมุนไพร ล้วนๆเลย นะครับ นะลองทานดูนะครับสำหรับท่านที่ ความดันเบาหวานไขมันในเลือดสูงนะครับนะต่อต้านอนุมูล อิสระ นะครับ โมโรยะนะครับกาแฟของ ไลท์กรุ๊ป นะครับ